ครับผมสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเรียนกันต่อนะครับผมจะเรียนกันต่อเนาะในเรื่องของ อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ นะครับในตอนที่1นะครับ ทีนี้นักเรียนดูเลยครับผมสูตรในการหาอนุพันธ์ นะครับของฟังก์ชันประกอบนะครับเขาบอกว่า ถ้า f หาอนุพันธ์ได้ที่ x นะครับและ g หาอนุพันธ์ได้ที่ fx แล้วนะครับ g of f prime x นะครับมันก็จะเท่ากับ g prime นะครับfx คูณด้วย f prime x นะครับ หรือนะครับหรือ dy by dx นะครับผมมันก็จะมีค่าเท่ากับ dy by du นะครับผมคูณด้วย du by dx นะครับ อันนี้คือเป็นการหาฟังก์ชัน นะครับฟังก์ชัน ประกอบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน ข้อ ที่ 1 เลย นะครับผม เรามาเริ่มกันครับในเรื่องของฟังก์ชันประกอบ นะครับ ข้อที่ 1 เขาให้มานะครับว่า นะครับ y เท่ากับ 2x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 3 จงหา dy by dx นะครับ dy by dx ทีนี้เราดูก่อนนะครับผม ดูตรงนี้แล้วกันนะครับไอ gof อะไรไม่ต้องไปดูมันก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้นะครับจำตรงนี้เอา dy by dx นะครับมันก็จะเท่ากับ dy by du คูณด้วย du by dx นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ u คืออะไรล่ะ นะ u คือ ตัวแปรฐานนะครับตัวแปรฐานนะตัวแปรฐานนะครับ เริ่ม นะครับให้ นะครับให้ u เท่ากับ เราให้มันเป็นตัวแปรไอ้นี่ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้หาค่าง่ายๆนะครับให้ u เท่ากับ 2x บวก1นะครับให้ u เป็นฐานก่อน นะ ส่วน y มันก็จะมีค่าเท่ากับ 2x บวก1ยกกำลัง3ใช่ไหมก็คือ u ยกกำลัง3นะครับทำให้ตัวแปรมันน้อยลงไม่ใช่ให้ตัวแปรน้อยลงทำให้ตัวเลขมันน้อยลงนะครับเราจะได้ไม่งงนะครับ ให้ u เป็นตัวฐาน นะครับให้ u เป็นฐานก่อนนะครับ ทีนี้โจทย์ถามหา dy by dx นะครับ สูตรมันก็คืออะไรครับ dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx นะครับ dy By dx นะครับ มันก็จะเท่ากับ dy by du คูณ du by dx นะครับ จะได้ นะครับ dy by dx เท่ากับ dy y คือเส้นมันใหญ่ไป dy นะครับ y คือ u กำลัง3เห็นไหมครับ y คือ u กำลัง3 by du ก็คือนะครับนะ by du คูณ du by dx du u u คืออะไร u คือ 2x บวก 1 by dx นะครับเห็นไหมเสร็จแล้วครับเราก็มาดิฟกันเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น 3u กำลัง2คูณด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 6u กำลัง2เห็นไหมครับ 6u กำลัง2ก็คือ 6 วงเล็บ u คืออะไรล่ะนะครับทำย้อนกลับไปก็คือ 2x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง2แค่นี้เองจบนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ครับนะตัวอย่างที่ 2 จงหา f prime x ใช่ไหมนะครับหา f prime x ให้เหมือนเดิม ให้ไอ้เจ้าตัว u เนี่ยมันเป็นฐานไปนะครับ ให้ u เท่ากับ 2x ลบ 1 สาเหตุที่ให้มันเป็นฐานเพื่อที่เราจะได้ดูง่ายนะครับนะครับ 2x บวก1นะครับ เสร็จแล้วนะครับ fx ก็คือนะครับ fx คือนะครับมันก็คือ u กำลัง5นะครับ u กำลังแต่มันถามหา f prime x นะครับมันถามหา f prime x นักเรียนหาเหมือนกันครับนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถามหา f prime x หาเหมือนกันนะครับมันก็ f prime x สูตรของมันก็ dy by u เท่ากับ du นะครับ dy by du คูณด้วย du by dx นะครับ จะได้ เดี๋ยวมาเริ่มแทนค่าไปเลย f prime x มันก็เท่ากับ dy นะครับ dy ก็คือ dfx นะครับ ก็คือ dfx เนี่ยนะครับ มันก็คือ d วงเล็บนะครับ u กำลัง 5 by du คูณด้วย du u คือ 2x ลบ 1 คูณด้วย u by dx ก็เท่ากับ 5u กำลัง 4 คูณกับ 2 ก็เท่ากับ 10u กำลัง 4 ครับ u มันคืออะไรนะครับ u ก็คือ 2x ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลัง 4 แค่นี้เองนะครับ ต่อไปมาถามหา y prime นะครับ ex 3ให้ y เท่ากับ 1 ลบ 3x กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 จงหา y prime เหมือนเดิมครับ ให้ u เท่ากับ วงเล็บ 1 ลบ 3x กำลัง 2 ให้ u เป็นฐานนะครับแล้วไงต่อครับ y prime นะครับ y ก็คือ u กำลัง 5 นะครับ ก็คือ u กำลัง 5 นะ ต่อไปโจทย์ถามหา y prime ใช่ไหมครับy prime นะครับ มันก็เกิดจาก dy by dx ก็เท่ากับ dy by du คูณ du by dx นะครับ dy by du นะครับ คูณ du by dx คูณ du by dx นี่นะครับ f prime เนี่ยมันก็คือ dy by dx นะครับนะแต่มันเปลี่ยนรูปแบบการหาเท่านั้นเอง dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ จะได้เริ่มขั้นตอนการหาเลยจะได้ y prime เท่ากับ d y คืออะไรนะครับ y ก็คือ u กำลัง 5 นะครับ by du คูณ du u คือวงเล็บ1ลบ 3x กำลัง2คูณ du by dx นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหา diff เลยครับ ก็กลายเป็น 5u กำลัง4คูณด้วย diff ค่าคงที่ได้0ต่อไป diff ลบ 3x กำลัง2ก็ได้เป็น คูณด้วยลบ 6x เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับก็เอาไปคูณกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นลบ 30x u กำลัง4นะครับลบ 30x u กำลัง4มันก็จะเท่ากับลบ 30x คูณ u คือ1ลบ 3x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับ อันนี้คือการหาฟังก์ชันประกอบใช้ในกรณีที่มันมีตัวเลขยกกำลังเพิ่มขึ้นมา ทีนี้ครับเรามาดูวิธีลัดกัน นะวิธีลัดนะครับ วิธีลัดปึ๊บลัด นะครับ วิธีลัดเรานะครับให้นักเรียนท่องไว้ตรงอย่างแบบนี้ครับ ดิฟด้านนอก ดิฟด้านนอก คูณ ดิฟด้านใน เดี๋ยวเรามาดูกันอะไรด้านในด้านนอก ดิฟด้านนอกคูณดิฟด้านในโจทย์มันคืออะไร นะครับ y เท่ากับ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3ใช่ไหม นะครับ ดิฟด้านนอกคูณดิฟด้านในดิฟด้านนอกก็คือนะครับ คือ ดิฟ3มาเลยครับก็กลายเป็น3ดิฟด้านนอกนะ3ไว้ข้างหน้า ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ดิฟนี่ก็เป็น 2x บวก1ตัวนี้ดิฟไปก็เหลือ2เห็นไหมครับดิฟด้านนอกคูณด้วย ดิฟด้านใน ด้านในคืออะไรด้านในคือ 2x บวก1คูณ2ก็กลายเป็น6ถูกไหมครับ กลายเป็น6วงเล็บ 2x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2แค่นี้เอง นะครับแค่นี้เอง แต่2ไม่สามารถเอาไปคูณข้างในในวงเล็บได้เพราะยังมีติดกำลังอยู่นะครับเพราะเรายังไม่รู้ว่าอีตัวแปร x เนี่ย ตัวแปร x เนี่ยมันคือเลขอะไรเราเลยไม่สามารถคูณได้ เสร็จแล้วครับ ต่อมาดูข้อนี้นะครับดิฟด้านนอกคูณดิฟด้านในนะครับ fx มันคืออะไรนะครับจะขีดเส้นแบ่งนี้ก่อน นะครับ fx คือ Fx คือ เดี๋ยวลบใหม่ fx คือ นะครับ 2x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง5อ่ะ f prime x diff ด้านนอกคูณ diff ด้านใน diff ด้านนอกครับก็กลายเป็น 5 เอาไว้ข้างหน้านะ 2x ลบ1 diff ไปแล้วก็มันก็เหลือ 4 แล้วก็คูณ diff ด้านใน ก็คูณ 2 ถูกไหมครับ diff ไส้ใน diff 2x ก็กลายเป็น 2 diff ลบ1ก็กลายเป็นลบ0ก็กลายเป็น 2 นะครับ หลังจากนั้นมันก็เท่ากับ 10 คูณ 2x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง 4 แค่นี้เอง นะครับ ซึ่งง่ายกว่าเยอะเลยนะ ต่อไปนะครับ แต่ที่ครูสอนอยากให้รู้วิธีตรงแล้วก็มาวิธีลัดนะครับ ต่อมาครับ y เท่ากับ1ลบ 3x กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 5 นะครับ y prime ล่ะ diff ด้านนอกคูณ diff ด้านใน diff ด้านนอกก็คือ 5 1ลบ 3x กำลัง 2 เหลืออะไรครับ 5 กำลัง diff ไปแล้วก็เหลือ 4 คูณด้วย diff ด้านในนะครับ ก็กลายเป็นลบ 6x ถูกไหมนะครับ มันก็เท่ากับลบ 30x คูณ1ลบ 3x กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 4 แค่นี้เองนะครับ สำหรับในเรื่องของฟังก์ชันประกอบ เอาไว้ในกรณีที่มันมีเป็น ยกกำลัง นะครับ diff ยกกำลังนะ นั่นเรียกว่าการหาฟังก์ชันของอนุพันธ์ประกอบนะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ